สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกับคุณครูเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรื่องการสร้างคำในภาษาไทย นักเรียนคะคำที่ใช้ในภาษาไทยดั้งเดิมนั้น ส่วนมากจะเป็นคำพยางค์เดียวค่ะ เช่น พี่ น้อง เดือน ดาว กิน นอน ดี ชั่ว เป็นต้นนะคะ เมื่อโลกของเรามีวิวัฒนาการ มีสิ่งแปลกใหม่เพิ่มขึ้น ภาษาไทยก็จะต้องพัฒนาทั้งรูปคำและการเพิ่มจำนวนคำเพื่อให้มีคำใช้ในการสื่อสารให้เพียงพอกับการเปลี่ยนแปลงของวัตถุสิ่งของและเหตุการณ์ต่างๆในยุคปัจจุบัน ด้วยการสร้างคำ ยืมคำ และเปลี่ยนแปลงรูปคำ ซึ่งจะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ แบบสร้างคำ แบบสร้างคำก็คือ วิธีการนำอักษรมาประสมเป็นคำ เกิดความหมายและเสียงของแต่ละพยางค์ในหนึ่งคำจะต้องมีส่วนประกอบ3ส่วนก็คือ สระ พยัญชนะ และวรรณยุกต์นะคะ อย่างมากมีส่วนประกอบไม่เกิน5ส่วนคือ สระ พยัญชนะ วรรณยุกต์ ตัวสะกด และตัวการันค่ะ รูปแบบของคำ คำไทยที่ใช้อยู่ในปัจจุบันมีทั้งคำที่เป็นคำไทยดั้งเดิม คำที่มาจากภาษาต่างประเทศ คำศัพท์เฉพาะทางวิชาการ คำที่ใช้เฉพาะในภาษาพูด คำชนิดต่างๆเหล่านี้มีชื่อเรียกตามลักษณะและแบบสร้างของคำ เช่น คำมูล คำประสม คำสมาส คำสนธิ คำซ้ำ คำซ้อน คำเหล่านี้มีลักษณะพิเศษเฉพาะนะคะ ผู้เรียนจะเข้าใจลักษณะแตกต่างของคำเหล่านี้ได้จากแบบสร้างคำค่ะ ความหมายและแบบสร้างของคำชนิดต่างๆ 1. คำมูล คำมูล คือคำคำเดียวที่ไม่ได้ประสมกับคำอื่น อาจมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้ แต่เมื่อแยกพยางค์แล้ว แต่ละพยางค์ไม่มีความหมายนะคะ ซึ่งคำภาษาไทยที่ใช้มาแต่เดิมส่วนใหญ่เป็นคำมูลที่มีพยางค์เดียวโดดๆค่ะ เช่นคำว่า พ่อ แม่ กิน เดิน เป็นต้นนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างแบบสร้างคำของคำมูลกันก่อนนะคะ 1. คน มีหนึ่งพยางค์หมายถึงคน 2. สิงโต มีสองพยางค์มาจาก สิงบวกโต 3. นาฬิกา มีสามพยางค์มาจาก นาบวกลิ บวกกา 4. ทะมัดทะแมง มีสี่พยางค์มาจาก ทะ บวกมัด บวกทะ บวกแมง 5. กระเฮี้ยนกระหือรือ มีห้าพยางค์มาจาก กระ บวกเฮี้ยน บวกกระ บวกหือ บวกรือ ซึ่งหมายถึงการแสดงอาการที่เอาจริงเอาจังจนออกนอกหน้านะคะ จากตัวอย่างจะเห็นได้ว่าแบบสร้างของคำมูล เมื่อแยกพยางค์จากคำแล้ว แต่ละพยางค์ไม่มีความหมายในตัว หรืออาจมีความหมายไม่ครบทุกพยางค์คำเหล่านี้นะคะ จะมีความหมายก็ต่อเมื่อนำคำทุกพยางค์มารวมเป็นคำ ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นคำเดียวโดดๆค่ะ 2. คำประสม คำประสมคือคำที่สร้างขึ้นใหม่ โดยนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไปมาประสมกัน เกิดเป็นคำใหม่ขึ้นอีกคำหนึ่ง ทำให้เกิดความหมายใหม่ หรือความหมายคงเดิม หรือทำให้เกิดความหมายกระชับขึ้นนะคะ มาดูตัวอย่างแบบสร้างคำประสมค่ะคำว่าแม่ยาย เกิดจากคำมูลสองคำคือ แม่ บวกยาย ลูกน้ำ เกิดจากคำมูลสองคำคือ ลูก บวกน้ำ ภาพยนตร์จีน เกิดจากคำมูลสองคำคือ ภาพยนตร์ บวกจีนค่ะ ชนิดของคำประสม การนำคำมูลมาประสมกัน เพื่อให้เกิดคำใหม่ขึ้น เราเรียกว่าคำประสมนั้นมีวิธีสร้างคำตามแบบสร้างอยู่ 5 วิธีด้วยกันนะคะ 1. คำประสมที่เกิดจากคำมูลที่มีรูป เสียง และความหมายต่างกัน เมื่อประสมกัน เกิดเป็นความหมายใหม่ ไม่ตรงกับความหมายเดิม เช่น แม่ หมายถึงหญิงผู้ให้กำเนิดลูก ยาย หมายถึงแม่ของแม่ เมื่อแม่บวกยายได้คำใหม่คือ แม่ยาย ซึ่งหมายถึงแม่ของภรรยานั่นเองค่ะ 2. คำประสมที่เกิดจากคำมูลที่มีรูป เสียง และความหมายต่างกัน เมื่อประสมกันแล้วเกิดความหมายใหม่ แต่ยังคงรักษาความหมายของคำเดิมไว้ได้ เช่น หมอ หมายถึง ผู้รู้ ผู้ชำนาญ ผู้รักษาโรค ดู หมายถึง ใช้สายตาเพื่อให้เห็น เมื่อคำว่า หมอบวกดู ได้คำใหม่ ก็คือคำว่า หมอดู ซึ่งหมายถึงผู้ทำนายโชคชะตาราศี ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เช่น หมอความ นักเรียน ชาวนา ของกิน ช่างแท่น ร้อนใจ เป็นต้นค่ะ 3. คำประสมที่เกิดจากคำมูลที่มีรูป เสียง ความหมายเหมือนกัน เมื่อประสมแล้วเกิดความหมายต่างจากความหมายเดิมเล็กน้อย อาจมีความหมายเพิ่มขึ้นหรือลดลงก็ได้ การเขียนคำประสมแบบนี้จะใช้ไม้ยมกเติมข้างหลังนะคะ เช่น เร็ว หมายถึง รีบ ด่วน เร็วๆ หมายถึง รีบด่วนยิ่งขึ้น เป็นความหมายที่เพิ่มขึ้นนะคะ คำว่า ดำ หมายถึง สีดำ ดำดำ หมายถึง ดำไม่สนิท เป็นความหมายในทางลดลง คำประสมนี้ยกตัวอย่างเพิ่มเติม เช่น ช้าๆ ซ้ำๆ ดีๆ น้อยๆ ไปๆ มาๆ เป็นต้นนะคะ 4. คำประสมที่เกิดจากคำมูลที่มีรูปและเสียงต่างกัน แต่มีความหมายเหมือนกัน เมื่อนำมาประสมกันแล้ว ความหมายไม่เปลี่ยนไปจากเดิม เช่น ยิ้ม หมายถึง แสดงให้ปรากฏว่าชอบใจ แย้ม หมายถึง คลี่ เผยอปากแสดงความพอใจ เมื่อคำว่ายิ้มบวกแย้ม ได้คำใหม่คือคำว่า ยิ้มแย้ม ซึ่งหมายถึงยิ้มอย่างชื่นบาน คำประสมชนิดนี้มีมากมายนะคะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติม เช่น โกรธเคือง รวดเร็ว แจ่มใส เสื่อสาด บ้านเรือน วัดวาอาราม ถนนหนทาง เป็นต้นค่ะ 5. คำประสมที่เกิดจากคำมูลที่มีรูป เสียง และความหมายต่างกัน เมื่อนำมาประสมจะตัดพยางค์หรือย่นพยางค์ให้สั้นเข้านะคะ ตัวอย่างเช่น คำว่า ชันษา มาจากคำว่า ชนมะ บวกพรรษา ชนมะหมายถึงการเกิด พรรษาหมายถึงปี ชนมะบวกพรรษาได้คำใหม่คือ ชันษา หมายถึงอายุนะคะ คำประสมประเภทนี้มีตัวอย่างเพิ่มเติมเช่น เดียงสา มาจาก เดียง บวกภาษา สถาผล มาจาก สถาพร บวกผล เปรมปรี มาจากคำว่า เปรม บวกปรีดานะคะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนคะ การสร้างคำในภาษาไทย ซึ่งมีแบบสร้างคำมาจากคำมูลและคำผสมในวันนี้ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ คุณครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับคำซ้ำ คำซ้อน คำสมาส คำสนธินะคะ สำหรับวันนี้ครูเปิ้ลต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ